สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมอุลตร้าแมน Nexus กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวซ้ำจากคลิปก่อนหน้า ไป เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นอ่าเป็น อ่า ดาร์กซากินะครับ ไป เอา เออ ดาร์กซากินะครับ มา ดูกันเลยว่าดาร์กซากิเนี่ยมันจะเก่งกาจแค่ไหนกันเชียวนะครับ ผมเปิดมาตัวแรกก็เจอหมาเฝ้าบ้านเลย ไปเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ดาร์กซากิ เอา ดูท่ากันโอ้โห เอามาเลยเนี่ย เอามาเลย ในเนื้อเรื่องคือคือเราแบบคลั่งไคล้ อยู่แล้ว ปล่อยพลังไป เย้ โอ้โห นี่ไง นี่ไง กระโดดไปอีกที เย้ ไปน่าจะอยู่รอดไม่ถึงเกรดสามนะครับเพราะว่าโดนยำน่าจะตายก่อน เปิดลำแสงเท่ๆไป โอ้โหชิวๆครับตัวแรก ตัวที่สองอาจจะเจอโนอาร์ก็ได้ไหม รอดูเลย โอ้ยเจอจูเนสว่ะ หรือว่ามันชื่อเน็กซัสเฉยๆวะ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ดิมันน่าจะชื่อเน็กซัสเฉยๆหรือเปล่า โอ้โหไอ้นี่ยำผมยับเลยเย้ โหมองคัตสกินี่ไง นี่ไง โอ้โห เอาคืน อะไรแล้วใจเย็นดิ โอ้โหโอ้โห จะตายแล้วเนี่ย เอาเกรดสามไปเลยนะครับเราจะไม่เอาเกรดสองนะไอจูเนสเนี่ยมันเป็นคู่อาฆาตของเรานะ อีกนิดเดียวโดนเบิบเอา เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วเกรดสามจะได้ใช้ไหมนี่เฮ้ย โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ ไม่ถึงเกรดสามว่ะ ผมใช้เกรดสองก็ชนะนะเมื่อกี้ ว่าผมจะเอาเกรดสามไง โอ้โหโดนยำจัดเลย ใจเย็นดิ อือหืออือหือไปก่อน เอาไปก่อน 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 ไม่โดนวะ โอ้ผมเข้าไปชิดตัวไม่ได้เลยอ่ะนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เกรดสองแล้วมาเกรดที่สองแล้ว โอ้ยมันชอบทำตามมันชอบทำตามไอจูเนสเนี่ยฮะ นี่ไงนี่ไงเกรดสาม โอ้โหมันไม่ยอมว่ะทุกคนปึ้มเรียบร้อยออกมาครับ ออกมาเลยช็อตนี้ เล่นมันหนักๆถ้าเหมือนโนอาเลยนะ ถ้าเป็นสีลุงนะการก็ไม่รอดนะเรียบร้อย ไม่ดิไม่ใช่สีลุงสีชมพูเออ <laughs> นะครับมาดูว่าตัวต่อไปเจออะไร โอ้เจอเน็กซัสเข้าไปเกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่ได้ใช้เกรดสาม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงนะ โอ้มันมุดไปแล้วโอ้มันมุดไปไหนแล้วฮะ มุดไปไหน โอ้ อุ้ย แรงแบบแรงอ่ะ แค่จับนะเนี่ย ของเรามันจะแค่ตีรัวนะครับแต่ของสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจับแป๊บเดียวก็เราก็แทบตายแล้ว เกรดขึ้นไวด้วย โอ้โห โอ้โหตายปะเนี่ย โอ้โหดูมันเล่นดีครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันโกงไปไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์สัตว์ประหลาดเนี่ย สัตว์ประหลาดนะมันตีมันตีแบบแค่ไม่กี่ทีอะมันจะแรงนะครับของเราเนี่ยตีเป็นชุดอะ ของเราตีเป็นชุดมันก็ไม่ตายดูดิมันควดผมทีเดียวอะเท่ากับผมตีไปไม่รู้กี่ทีอะ แล้วคือมันมีมันมีแบบป้องกันด้วยไงเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยท่าอะไรวะน่ะ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไงครับ นี่ไงโดนอีกแล้วหลบได้อะโดนดิ ใช้เกรดสามนะ นี่ไง นี่ไงนี่ไงโดนตายเรียบร้อยนะครับโดนผมแล้ว เฮ้ย นี่ปล่อยไปแล้วเอ้ยอย่าบอกไม่ตายโอ้โหอะไรอ่ะ มากระโดดอะไร อย่าอย่า เรียบร้อยนะครับช็อตนี้โอ้โหชิวๆเลย ชิวๆเลยเล่นไปตั้งอีกรอบหนึ่ง ได้เล่นสองรอบนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเราเจออะไร อือหือดาร์กเมฟิสนะครับ ถ้าเป็นตาแดงจะเป็นดาร์กเมฟิสต่อนะ โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงแกเป็นลูกน้องฉันไม่ใช่หรอ แกเป็นลูกน้องข้า เย้โอ้ยไม่โดนเฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ดูมันย้ำผมดิโอ้ท่านผู้ชม เอาไปเลย ไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ไงกันไม่ได้ด้วยโดนกลางอากาศนี่ อ่ะเลือดเราก็เท่ากันแล้วจะไปกลัวอะไรวะ อือหือชิบหายแล้วฮะเอานี่ไปก่อน เฮ้ยมันกระโดดกันได้ด้วยเหรอ อุ้ยนิดเดียว ขอตีมันนิดเดียว มันปล่อยอะไรวะเนี่ยโอ้ โถ่เอ้ยแพ้นะครับไม่เป็นไรเล่นใหม่ ผมจะไม่ยอมแพ้ นี่ไงนี่ไงยับมันคืนยับมันคืน นี่ไงมันเล่นกับเราไว้หนักรอบก่อน โอ้โหดาร์กมันมันน่าจะตีช้านะครับดาร์กซากิ นี่ไงแต่ว่ามันตีแบบเท่มากเลยนะเป็น combo ที่โคตรเท่อะ ว่าผมจับจุดไม่ถูกไม่รู้นะโอ้ดูไอ้ฟอลมันตีดิเอ้ยไม่ใช่ ดาร์กเมฟิส โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพราะว่ามีอาวุธหรือเปล่าวะ ตีแรงมากเลยตัวนี้เนี่ย เอาคืนไปเลย นี่ไง นี่ไงโดนดิ เอาไป เราจะเกลียนมันนะครับเราจะเกลียนมัน เพราะว่าเราเป็นดาร์กซากี้ไงเราต้องใช้เหลี่ยมๆนะใช้ใช้เหลี่ยมนะ ในการเอาชนะเนี่ย มาดูตัวต่อไปกันอ๋อเจอจูเนสนะครับ เจอจูเนสรอบสุดท้ายอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ นี่ไงโอ้ย นี่ไง โดนนะจูเนส จูเนส ไหวเปล่า โอ้โหถามตัวเองผมเนี่ยไหวเปล่า ห้าสามบีบคอ เอี้ยจุกนะครับช็อตนี้จูเนสจุกผมบอกเลย เจอแค่นี้ผมก็จุกเหมือนกัน เอ้ยมันกันได้ไงอ่ะ จะมาเหลี่ยมอะไรจูเนสปล่อยพลังอะไรเล่า นี่ไง เอาเกรดสามไปเลย โดนรอบนี้ นี่ไงเรียบร้อยตายละ เฮ้ย ลำแสงก๊อปอุลตร้าแมนโนอา เอา เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ นี่ไง ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันจะขัดขวางการปล่อยลำแสงของเรา แต่เราก็ชนะอยู่ดี โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับ ดาร์กซากิ นะครับ เดี๋ยวมารอดูคลิปหน้ากันนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนอยากให้เอามา วี เอส กันเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียง เท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ กูรักครับผม